เดี๋ยวมาหากับข้าวนะครับ หาปลาไหลครับทำกับข้าววันนี้ ดูดิว่าจะได้ไหม อ่าเตรียม เดี๋ยวยืนใกล้ยืนห่างก่อน
พี่ว่าจะมีไหม
ฮะ
พี่ว่ามันจะมีไหม
มีพอตรงนั้นเขาก็ได้ไป ไม่ได้แล้วอดแล้วกับข้าวเราอะ
พี่
ตายไปแล้ว ตายแล้วหนึ่งตัว
ได้ได้ได้ หาแล้วใส่อ่ะ
หาอะไรมาใส่ เอาละเอาอะไรไปเก็บแล้ว น้อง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  ตอนนี้เราก็ได้กับข้าวแล้วครับ หนึ่งตัวแต่ในตัวไม่ใหญ่ถ้าไซส์ขนาดนี้เราต้องสักสามตัวถึงจะพอผัดกะเพรานะครับ ถ้าตัวเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีคู่ หมดแล้วบ้างวาย
สงสัยมื้อนี้เราจะได้ตัวเดียวมั้งเนี่ย โอ้
โอ้ยมึงเลอะหมดแล้วอีห่า
ได้ได้แล้ว
ใส่ถุงด้วย เลอะหมดแล้วโอ้ยตาย ใส่ถุงเลย ตอนแรกตัวใหญ่ตอนแรกมันตัวน้อยดีกว่า
มันมันมีตัวหนึ่ง นั่นนั่นนั่น
ไหน
เลือดออกเลยอ่ะ เลือดมันออกอ่ะ
ลอยมันโผล่นั่นไปแล้วนะ
ไปงุนดิ
นี่นี่นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห กูยังอ้วนอ่ะ
เฮ้ยไปไป
เอาเอาหัวมันใส่ก่อนดิ
หมดแล้วเลือด
ได้กับข้าวแล้ว
โอ้นี่ปัดโผ
ใช่ครับวันนี้เราได้กับข้าวครับปลาไหลตัวใหญ่สองตัวเลยตัวน้อยตวงครับ นี่มาทำงานไม่ต้อง มาทำงานแล้วก็ไม่ต้องซื้อข้าวกินครับมีปลาไหลกินครับมีทั้งปลาไหลมีทั้งหนูครับ แต่เจ้าของที่นะครับเขาได้ข้างหลังไปครับประมาณสามสิบโลครับปลาไหลนะสามสิบโลนะครับ
มีกันทั้งสองคนเลย
เมื่อวานเมื่อวานก็ได้
ส่งมาชุดเดียวเลย
มาชุดเดียวด้วยแล้วก็ลงไปไม่เกรงใจคนพักเลย โน่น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 
จะกระโจนลงมาทำไมอ่ะ ตะเลือกตลาดกระโจนเลยไง
หัวล้อไอ้รถอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ลื่น
นี่
เออขึ้นไม่ได้เงี้ยมันเละ
ได้เกินแล้ว
ได้กี่ตัวสี่ตัวแล้วมั้งเนี่ยมอย
สี่หรือห้าตัวนี่เนี่ย
น่าจะสี่
เนี่ย มันดุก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 ข้างขา
ลุกลุกข้างขา
นี่ไงไว้มันขามันโดน
เมื่อวานนี้ที่ที่ตรงนู้นเนี่ย สองตัวสามตัวตัก
นี่
เอ็งต้องลอยกุ้งผีไม่โผล่ไปก่อนอันตราย
เยอะจริงๆนะ
เยอะเยอะ
แสดงว่ามันไม่มีคนหาเลยใช่ไหม
ใช่ ตักสิ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่ง
หล่นแล้ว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 
ค่อยเดินเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกีตักไว้
ให้เขาตักส่งมาให้หนูเราไม่ได้เหรอ
ไปหลังไว้ เดินไปเดี๋ยวตกละเละเลยนะ
เดินไป
จับน้ำตาไม่ติด
เดินไป
แล้วก็ล่วงอย่างไป
มันล่วงเลย
แหบับบับ
วิ่งมาเลยปลาดมาเลย
<laughs> ไหนโชว์ดิ เอ๊ะเว้ยหลายตัวเลยเว้ย
ลงตรงนี้สักทีนึงอ่ะ หนีไปเนี่ย
มันก็เพลินดีนะ
เออ ทำมาได้มันก็เพลินแล้ว
เล็กตัวน้อย
ตัวน้อย
เอาไปปล่อยค่ะ
ตัวน้อยไม่เอา ไปฝั่งโน้น ปลาอะไรปลาช่อนเหรอ ปลาช่อน ไหนไหน ว้าวช่อนน้อย นี่ ช่อนน้อย โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ลงแล้วลงแล้ว
ไปแล้ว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 จับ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 
อ้าวจับ
มันติดฟันไม่โคอ่ะ
ยกเลยให้เขาขยับขยับ ปล่อยเขาขยับจับตัวไว้ได้จับไว้ไม่ได้แล้ว
ก็สิ
ไม่ได้แล้วลงไปไป
จับยากมันวิ่ง
อยู่เฉยอยู่เฉย สอง สองตัวสองตัว
สะบัดขึ้นมาก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ตัวเล็กก่อน
ตัวเล็กก่อนตัวใหญ่ไปที่หลัง
ตัวใหญ่แดก
ไปแล้วที่มืออีกตัวที่มืออีกตัวข้างล่างน่ะ
มันอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย
เออ เดี๋ยวก็ปีนปีนขึ้นนะ
โอ้ยมันฝั่งนู้นแล้ว มับ ได้ไหม ได้ไหม
เอามือเอามือเอามือปาดขี้ฝุ่นเด็ เอามือปาดขี้ฝุ่นบ้างมันจะได้ฝืด เออ และ
ได้อีกแล้ว
นี่มันไม่น่าหายด้วยนะห้ามหายได้ไงวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปไหน
นี่นี่โยโย่
มา มาจับ
เอ๊ะ
ได้อีกแล้ว โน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 ย้อน ได้อีกหนึ่งแต้มครับ หล่นไปแล้ว มับ เนี่ยได้อีกแล้ว หลายตัวแล้วเว้ย ตอนนี้น้องหมอยสนุกกับการหาปลาไหลมากเลยครับ ได้กิน ตัวขนาดเนี้ย มือละตัวก็สบายนะกินได้เลยตัวมันใหญ่ครับ ผัดเผ็ด ต้ม ต้มโค้งโอ้ยหลายอย่างครับ ที่สามารถทำกินได้นะ แล้วมันเป็นปลาไหลธรรมชาติครับที่เนี่ย เป็น นาเก่าครับ ยังไงอร่อยแน่นอนครับไม่ใช่ปลาไหลเลี้ยงแน่นอนครับแบบนี้ นี่ครับกำลังหาโอ้ได้เกือบเกือบสิบตัวนะตอนนี้ แล้วตัวเบ้งๆกันเลยตอนแรกตัวเล็กก็เอาครับ พอเจอตัวใหญ่เท่านั้นแหละ ตัวเล็กน้องหมอยไม่สนใจเลยไม่เอาเลย ตอนนี้กำลังเฝ้าอยู่ ตัวเหลืองโต๊ะ ไปทำแถวพระรามสองครับแต่ปลาไหลมาตัวสีดำครับแต่ที่นี่ตัวเหลืองเลยอะ คนละสีกันเลยปลาไหลที่นู่นปลาไหลที่นี่อะ ปลาไหลที่นี่น่ากินมาก ที่นี่สิงห์บุรีครับมาทำงาน อ่าลอกที่นาลอกที่เก่าครับประมาณสิบกว่าปีไม่ได้ลอกครับยาวประมาณสองเมตรลอกทำ อ่าโคกหนองนาครับ ลอกทำโคกหนองนาครับมีก็มีถม มีขุดสระใหม่ครับแล้วก็ถมที่ใหม่ไม่รู้ว่าจะถมสระหรือเปล่า มีงานก็ทำงานครับไม่มีงานก็เล่น โน่นโน่นตัวใหญ่ อะไรครับ ฟับหัวขึ้นแล้วหัวขึ้นแล้ว ฟับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห ตอนนี้น้องหมอยลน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  ฟับ มาแล้ว ทำบ่อทำบ่อ ทำบ่ออ่าเงียบเงียบ มับ มาแล้วจับแล้วมับ มับ นี่โอ้ยดูตัวมันเริ่ม โอ้ยดิ้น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 
แรงเยอะ
ชอบมากครับน้องมอย ปลาไหลหนูเนี่ยไม่เคยกลัวอะไรครับ
เนี่ยแล้วรถบ้าง
ได้กี่ตัว
ดูนี่มาดู อย่างเยอะเลยจะนับหมดเลยนะ
จะนับถูกเลยนะ มันพันกันยังไง
โอ้โหตัวใหญ่อย่างนั้นเลยปลาช่อนตัวหนึ่ง
เกือบยี่สิบตัวได้อ่ะ
<laughs> โมเบา
แต่นะเกือบถึง
เกือบถึงเหรอ
ก็ดูดิเยอะอยู่
เยอะเยอะ เยอะมาก
เกือบถึงอยู่แต่นับไม่ถูกหรอก
อืม อ่ะ เดี๋ยวลองทายมาสิ ว่าน้องมอยอะได้ปลาไหลอะกี่ตัว ที่จับมานะครับ ในคลิปผมก็ไม่ไม่รู้ว่ากี่ตัวลองดูดิ ลองดูแล้วเมนครับว่าได้ปลาไหลกี่ตัวครับ
ตัวเล็กก็มีนะแต่เราไม่ได้เอาเราเอาแต่ตัวใหญ่ๆใช่
ตัวเล็กรอบแรกเอาพอได้ตัวใหญ่ปุ๊บไม่เอาเลย
<laughs> แต่ตัวใหญ่เลยไม่เอาตัวเล็กเลย
ตัวเล็กเอาปล่อยบ่อไปเลย
<laughs>
ตัวเล็กไม่เอาไว้โยนลงนี่เลย
นี่ก็เป็นงานลอกทำโคกหนองนาครับ แล้วก็ได้ปลาไหล ไปด้วยไปกินตอนแรกว่ากะกะทำกับข้าวสักสองสามวันอันนี้เป็นอาทิตย์เลย
เยอะไหมพี่ต้น
ลือก็ไปถูกไปทิ้ง <laughs> นี่ขนาดลือไปทิ้งแล้วเนี่ย
อุ้ยเยอะมาก
เมื่อวานนี้พีพีเขาบอกว่าเนี่ย